<laughs> แล้วจะถอยหลังมาได้เหรอ อ่ะวนมานี่แล้วลูกวนมา ไปไปขี่ของน้องดิ เนี่ยคุณย่าซื้อให้เลยไป ไปไปขี่ก่อน ได้ไหม
เรา
ลูกจะขี่คันไหนอ่ะ
กัน กันกันนี้
นะคันนี้สวยเร็ว เบนเทนเบนเทนเบนเทน เบนเทน เบนเทน ไปไปขี่เบนเทนไป ฮะ เจ้าหมอน้อง ฮะ ไปดูดิไปดูน้องดิ ไหนครับ อ่ะเลี้ยวมาสิครับ อ่ะเลี้ยวมา
เงินเดี๋ยวมาได้
อ่าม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 า เอานี้เก็บก่อนเนี่ยไม่ต้องใช้ลุยแรงขี่ได้แล้ว
แม่ แม่กินให้หน่อย
ไม่ไม่อิงแลนด์ขี่เองได้แล้วอิงแลนด์เก่ง
แม่แม่ต้องช่วยเอง
อ่าไม่ต้องช่วยขี่เองไป พี่ออถอยเร็วพี่ออพี่ออวิ่ง พี่ออเบนเทนมาสิครับ แล้วทำไมไม่ขี่ของตัวเองอะอิงแลนด์เบนเทนน่ะของคุณย่า อิงไปเอาเบนเทนมาไป เร็วอันนี้ของพี่ออเขาอ่ะ งั้นพี่ออขี่เบนเทนนะ พี่ออขี่คันนี้นะ พี่ออขี่คันนี้นะ ของคุณย่า เอาไหม